สวัสดีครับ พบกับผม นายธีรพงษ์วงศ์สุวรรณ และอยู่กับผมที่นี่ วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษมครับ
วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษม เป็นวิทยาลัยระดับอาชีวศึกษาเอกชน สังกัดสำนักบริหารการอาชีวศึกษาเอกชน สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ปริมณฑล เขต Nongkhaem จังหวัดกรุงเทพมหานคร บนพื้นที่ 10 ไร่ 14 ตารางวา โดยเปิดสอนมาตั้งแต่ปี พุทธศักราช 2538 ปัจจุบันมีผู้เรียนมากกว่า 3,000 คน บริหารงานโดย ท่าน ดร.อรพรรณ สินประสงค์ ผู้รับใบอนุญาต ผู้อำนวยการ วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษม เปิดการเรียนการสอน 2 หลักสูตรด้วยกัน คือ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวส
วิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษม บริหารจัดการโดยใช้หลักปรัชญาที่ว่า ใช้ความรู้คู่คุณธรรม เป็นสื่อนำสู่สากล และดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นองค์กรแห่งความสุข เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีทักษะใหม่แห่งอนาคต
และนอกจากนี้ทางวิทยาลัยของเรานั้นยังได้ตระหนักและมุ่งเน้นส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นคนเก่งคนดีของสังคมอีกด้วยค่ะ อีกทั้งทางวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษม จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนในด้านต่างๆ เช่น ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ด้านความรู้งานวิชาการ เพื่อให้ผู้เรียนเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ เป็นที่ต้องการของสถานประกอบการ และสถาบันอุดมศึกษา ส่งผลทำให้ได้รับรางวัลมากมาย เช่น รางวัลนักศึกษาพระราชทาน ด้านความเป็นเลิศทางด้านการอาชีวศึกษา จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และได้รับการรับรองมาตรฐานการศึกษา ด้านอาชีวศึกษาในระดับดีมากทุกมาตรฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพของการศึกษา องค์การมหาชน ด้านอาชีวศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาต้นแบบ ในการส่งเสริมการศึกษาตามหลักพุทธธรรม ตามโครงการ หมู่บ้านศีลห้า กับรางวัลและความสำเร็จที่เกิดขึ้นอีกมากมาย ของวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษม เกิดขึ้นด้วยความร่วมมือของทุกฝ่าย ทั้งฝ่ายบริหาร ครูอาจารย์ และเจ้าหน้าที่ ตลอดจนนักเรียนนักศึกษา และชุมชนที่ช่วยกันสรรสร้างสังคมและประเทศไทยให้พัฒนาก้าวหน้าได้ดียิ่งขึ้นค่ะ